มะม่วง
โกโก้ ผลโกโก้
โกโก้ไง
มันเป็นผลโกโก้
โกโก้เพื่อนนี่ดูนี่ อ่ะ กินเม็ดกินเม็ดได้ด้วยครับ เม็ดมังคุด
กินแล้วดี
เอาเป็นมังคุดหรือว่าเป็นโกโก้เลยเนี่ย
สองหมื่นสองพันสองสองหมื่นสองพันสามร้อยนะคะ
อ๋อเม็ดเหมือนมังคุด อ่าได้ได้ครับจะลองดูนะฮะ อ่ะฝากเก็บหนะครับแม่
เพลงข้าวต้มมัดมาแล้วจ้า
ฝากเก็บหนะครับแม่ อ๋อแม่เขาบอกว่าซื้อมาเพราะว่าบำรุงสมอง ดีดีดีครับแต่น่าจะบำรุงไม่ได้หนูไม่ค่อยมี
ไม่มีสมองไง
กินโกโก้
พูดไปไรอัน
พอแม่กินโกโก้เลยเป็นแบบนี้ เมื่อกลางวันแม่กินกินเปลือกมันเปล่า
เขาถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยว เขาถือกล้องให้
อะไรนะจ๊ะ
ตั้งไว้ขาว
ลูกคอเก้าชั้นเดือนแพรนะฮะ คุณแม่ไปโกกผมสีม่วงมาป่ะ
ใครอ่ะ
ใช่ไหม ทำไมโกกไม่หมดอ่ะ
ใครอ่ะเอาไป
แค่ข้างหน้าอย่างเดียวมัน
เหรอ
มันหมดใช่ไหมสีหมด
กินกับเขาด้วยไงน่ะ
มันเป็นเอง มันไม่ได้เป็นเองหรอก
แค่ขยะก็เมา
ต้องมีอะไรผิดพลาดสักนิดนึงนะ
ขยะก็กินกับเขาด้วย
มันเป็นเองไม่ได้ ได้ได้ได้เมื่อกี้ใครขอหนูเลยนะเมื่อกี้
คุณขับรถมา
อ่ะเขินใหญ่เลยทีนี้ อะไรนะแม่ ขอทิชชู่ให้แม่หน่อยเอาหนักแล้วแม่อย่ามุดใต้เวทีแม่ ก็นี่ไงกินเปลือกโกโก้นี่ไง อะไรนะแม่ แหมเมาซะหน้าขโมยสร้อยคอเลย กินอะไรสามสี่เม็ด เม็ดโกโก้สามฟรีหนึ่ง จ้าจ้า ดีแล้วแม่ดีอย่างนี้สดใส รักอันคนเดียวเรือนแพเก้าชั้นใช่ฮะ ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ใน เรือนแพ ขอบคุณครับรักเก่าข้างกองฟาง
รักเก่ามาแล้วจ้า
เดี๋ยวหนูจัดให้
สองหมื่นสองพันสามร้อยค่ะ
ไม่เมานะ ไม่เมาโอ้ย นี่เป็นงานแรกๆแล้วที่แม่แม่หนูเป็นกันขนาดนี้นะครับ เป็นกันขนาดนี้เลย นะฮะ เอาแล้วล่ะ แม่อย่ากั้นฉี่นะหูรูดไม่ค่อยนี่แล้ว เมื่อกี้ยืนปิดแล้วว่ะ แม่เต้นมันเลยแล้วกับข้างของฟางอ่ะรักเก่า เมื่อครั้งก่อน เคยออดอ้อนที่ข้างกองฟาง สองเราเคียงข้างที่ใต้ใบบางของร่มกิ่งไผ่ เคยฝัง กดวงใจ เคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา แล้วจากไปเป็นปี คงลืมพี่เสียแล้วสินะ ลืมคนมา
เอาไม่ได้อีก
ไม่ไหวละ เคยดำกล้า เอาแรงกัน
แม่ยาตาเจ็ดร้อยค่ะ
คงหลงกลิ่น
สองหมื่นสามนะคะ
เงินล้าน ลืมแฟนทางบ้านเคยอุ้มเคยแม่สบตาหนูสิ ไม่ไหวละพี่ยังไม่ลืม
เอาไปตุ๊กทำลูกเขวไป
ยังดูดซึม
แล้วนะ
สวัสดแน
ไม่ม่องแล้ว
ชัด เคยห่อข้าวต้มมัด ไปใส่บาตรเทโว ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศนะเดินแล้วเดินแล้ววันออกพรรษา รักเก่าใหญ่ ไม่กลับ
บอกพี่ลินใส่เลย
ใหญ่ไปลา ไม่กลับมา
เอามาให้ผอ
คอยลงคอยท่า ไม่เห็นหน้า
สองหมื่นสามนะคะ
มา
ให้ผอเป็นผู้มอบนะคะ
สักที คงพบใหม่แล้วสิ
สองหมื่นสาม
จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟาง เอาตำรวจมา ตำรวจมา ขอบคุณครับออนไลน์นะครับขอบคุณมากครับ กล้องไหนจ๊ะกล้องไหนจ๊ะแม่ โอเค รักเก่าใหญ่ ไม่กลับ ใหญ่ไปลา ไม่กลับมา คอยลงคอยท่า ไม่เห็น หน้า มา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟ้า
หนูได้งานละหมื่นแล้วนะจากเจ้าภาพ
ขอบคุณครับ
วันนี้ยี่สิบเอ็ดหมื่นวันนี้ยี่สิบแปดหมื่น
ขอบพระคุณครับผมนะ
เราทำไปคล้องมันงานเขาอะ ทำอะไรไปคล้องดิ
โอ้ค่าข้าวต้มมัดด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ นับไหมใครนับหลังไหม อืม